สวัสดีครับผมวันนี้ผมอิดหนองขามนะครับร้านพระเครื่องสำเภาทองนะครับมีของดีมานำเสนออีกแล้วนะครับสำหรับเกร็ดความรู้ดีๆก็เป็นพระ สมเด็จจัมโบ้หลังยันนะครับผมของ วัตถุมงคลชุดนี้เป็นของพระอาจารย์นิตมรชิโนนะครับผมอยากเอาเพื่อนๆมาให้เพื่อนๆได้มาศึกษากันนะ จัมโบ้หลังยันนะครับผมมีทั้งแบบลงกุและไม่ลงกุนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะเรามาดูความสวยของพระก่อนนะครับ อัปเดตตอนนี้คือยังไม่มีเกนะครับเพราะว่าพระยังไม่มีคนรู้มากเท่าไหร่นะครับโหดูจับเนี่ย คือว่าผมได้มาเนี่ยผมไม่เคยจับเลยนะเพิ่งเอาออกมาให้ทุกคนได้ดูกันเนี่ย ของเก่าของแก่เลยนะครับเป็นพระสร้างปี 2501 กว่านะครับ บรรจุกุในปี 2525 นะครับผมอยู่ในพระประจำวันนะครับที่เรียงกันอยู่ตรง พระพุทธ25 ศตวรรษนะครับองค์ใหญ่ที่อยู่ตรงตลาดนัดวัดหนองค้อนะครับผมองค์ใหญ่เลย องค์นี้เรามาดูอัปเดตกันอันนี้หลังหน้าพลอยด้วยนะครับเราดูใช่พลอยไหมพลอยนะครับองค์นี้หน้าพลอยนะครับเป็นพระเก่าฟองเต้าหู้เก่าแต่ยังไม่ได้เก่ากันถึงกับกุโคตรๆอะไรงั้นนะครับไม่ได้เก่าแบบ ยุคปี24แต่ก็ถือว่าเป็นพระเก่าของศรีราชานะครับผมที่ท่านได้ทำไว้นะครับ นี่เป็นคราบกุ นะครับเป็นคราบกุ เก่านะครับแล้วก็ดูอันนี้ต่ออึ๊บองค์นี้นะครับ เก่าดูพลอยนะครับมีพลอย องค์นี้สวยมากนะครับคราบฟองเต้าหู้สวยมากดูนะเพื่อนๆดู ความสวยของฟองเต้าหู้นะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนๆให้ดูกัน นะ สำหรับองค์นี้ด้านหลังพิเศษหน่อยนะครับพิเศษตรงไหนนะครับพิเศษตรงนี้ไง <laughs> ก็เพราะว่ามีพิมพ์พิเศษนะครับติดอยู่เป็นคราบกุนะครับ เป็นคราบกุเลยผมไม่อยากไม่กล้างัดเดี๋ยวพระหักนะครับ เป็นพิมพ์พิเศษนะครับอรหังอะอยู่ ตรงนี้นะครับอรหังเอ้ยอันนี้หลังว่าพระควาตินะครับผมพระควาติมองดูแล้วมันมองไม่เห็นเลย นะครับผมเป็นพระลงกุเดี๋ยวเราจะพามาดู หลังที่องค์นี้ผมได้มาเกือบ10 องค์นะเดี๋ยวผมจะหาหลังยันชัดๆให้ดูกันองค์หนึ่งนะครับองค์นี้มานะครับ พระควาตินะครับก็คือหลังตัวเนี้ยยันตัวเนี้ย ยันพระควาติเนี่ยแต่อยู่ ในสมเด็จ ฐานพิเศษนั่นเองนะครับพระควาติส่วนตัวเนี้ยอารังอะนี่ก็เป็นยันประจำตัวของที่หลวงพ่อนิดอยู่แล้วพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะครับผม เป็นยันต่างๆนะครับมีพลอย นะ อันนี้เป็นชุดลงกุนะครับลงกุเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามีคราบเก่าคราบเต้าหู้คราบอะไรสะสมที่อยู่ในปูนเก่าอะไรอย่างนั้นนะครับ บางคนเขาบอกว่าเขาเอาปูนเทลงไปหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ ที่ผม พอทราบมาก็คือพระประจำวันเนี่ย ก่อนข้างในก็น่าจะก่อนแล้วลงมาติดไปติดมามันก็เลยเก่าเลยนะครับ เก่า ส่วนองค์นี้นะครับ ผมได้มาจากในสนามพระนะฮะเมื่อก่อนนี่วัดบ่อวินดังนะดังมากขายกันเป็นวัดบ่อวินนะครับ ใครไม่รู้พิเรนนะไปทำ ยันเก๊ ยันเนี่ยมันเก๊ดูง่ายเลยแล้วครับแต่มาปั๊มเนี่ยปั๊มในวัตถุมงคลวัดหนองค้อเนี่ย ปั๊มก็คือยันหมึกเก๊อะนะครับปั๊ม เนี่ยเป็นหลวงปู่ทิม ปลุกเสก โอ้โหเนี่ยไม่น่าครับเสียของเลย นะครับผมแต่เนี่ยเป็นวัตถุมงคลวัดหนองค้อนะส่วนอันเนี้ยยันเก๊เนี่ยมันเอามาปั๊มแทบทุกหลวงพ่อมันเอามาปั๊มเป็นพระสมเด็จแบบไม่รู้ที่มันก็เอามาปั๊ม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 ขายเป็นวัดบ่อวินถ้าคนแยกยันไม่เป็นเนี่ยก็จะโดนอีก โดนเก๊นะฮะโดนเก๊ เนี่ยแยกกันนะครับอรหังอะภควาติยังไม่มีเก๊นะครับนี่แหละ ข้างมีพลอยนะครับมีพลอยเยอะส่วนใหญ่ชุดเนี่ยจะ ใส่พลอยซะเป็นส่วนใหญ่นะครับส่วนชุดนี้กับชุดภควาติเนี่ย ฐานพิเศษ ใส่พลอยเยอะ นะครับก็เป็นสมเด็จจัมโบ้นะดูมือผม นะครับใหญ่มาก นะครับผมใหญ่มาก ก็อยากจะ มาแชร์ความรู้ต่างๆไว้ เป็นวิทยาทานกันนะครับสำหรับพระดีศรีชาชลบุรีเรา มีเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะมาลงเรื่อยๆก็ฝากกดติดตามไว้นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับผมเพื่อรับการแจ้งเตือน กับคลิปต่อๆไปโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ